เอโย what's up สวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับ เป็นเจ้าคันนี้เลยฮะ HONDA REBEL ห้าร้อย ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผม คันนี้มีของแต่งมาให้พอประมาณเลยนะ เห็นคนถามหากันมาเยอะนะฮะ เข้ามาแล้วนะครับ หนึ่งคันนะ สีเดิมนะครับจากโรงงานนะครับ สีเป็นสีดำนะครับผม เครื่องเดิมจากโรงงานเช่นกันนะ ขับขี่ใช้งานได้ปกตินะ เครื่องแน่นๆเลยคันนี้ท่อได้มาเป็นท่อเดิมนะครับผม อ่าสวยๆเลย คันนี้มีของแต่งมาให้พอประมาณเลยนะฮะ อ๋อ นี่ฮะ สปอตไลท์ให้มาสองดวงนะ มี crash bar กันล้มมาให้ด้วยเท่ๆเลย ดอกยางหน้าหลังมีมาให้เต็มๆเลยนะฮะ ยังใช้งานได้อีกยาวๆเลย สวยมากๆนะคันนี้ มีชิลแต่งมาให้ด้วยนะครับผม สวยมาก เครื่องฝั่งนี้สวยใสสะอาดมากนะครับผมกิบๆเลย รถคันนี้แทบจะไม่มีร่องรอยการใช้งานเลยนะฮะ เกือบ เกือบ เกือบมือหนึ่งเลยอะสภาพดีมาก สวยๆเลย ร้านเรา service ให้หมดแล้วนะครับผม โห เท่ๆเลยนะฮะคันนี้ เดี๋ยวเราไปดูเลขไมล์ดีกว่าฮะ เลขไมล์ไม่ได้เยอะมากนะครับ เลขไมล์อยู่แค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน โลเท่านั้นเองนะ มาฟังเสียงท่อกันเลย ท่อเดิมนะครับ เสียงพอๆนุ่มๆเลย อ่า เสียงท่อเดิมก็จะประมาณนี้นะ คันนี้นะครับ เปิดเสนอราคาขายอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะ ยอดจัดไฟแนนซ์จะอยู่ด้านบนเลยนะครับ คันนี้นะ มีเล่มพร้อมเอกสารครบเลย ใครสนใจนะครับ ช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลย